ท่ากระชับก้นปั้นก้นให้เฟิร์ม กด save คลิปนี้เอาไว้ทำตามได้เลยนะคะ 1. ท่า glute bridge วิธีทำนะคะ นอนหงายโดยงอเข่าและเท้าวางบนพื้น วางแขนไว้ข้างลำตัว โดยให้ฝ่ามือราบกับพื้น เกร็งหน้าท้องและกล้ามเนื้อสะโพก กดเท้าลงไปที่พื้นแล้วยกสะโพกขึ้นจากพื้น ร่างกายควรจะเป็นเส้นตรงจากไหล่ถึงเข่า ค้างไว้เป็นเวลา 5 วินาที ทำซ้ำ3ชุด 15 ครั้ง 2. Jumping squat เป็นท่าที่ไม่เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวเข่า วิธีทำยืนในท่าย่อตัว โดยกางขาให้เท้ากว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย ย่อตัวลงจนต้นขาขนานกับเข่า หันฝ่ามือเข้าหากัน กระโดดขึ้นลงพยายามดันเท้าให้สูงจากพื้นอย่างน้อย 3 นิ้ว ทำอย่างนี้ซ้ำๆ3ชุด 10-15 ครั้ง 3. ท่า Single Leg Deadlift วิธีทำถือดัมเบลทั้งสองข้าง ยืนโดยให้น้ำหนักตัวลงบนขาซ้าย ก้มลำตัวลงไปข้างหน้า ในขณะที่ขาขวายื่นตรงขนานกับพื้นไปทางด้านหลัง ลดขาลงมาที่ตำแหน่งเริ่มต้นทำซ้ำ3ชุด 15 ครั้งกับขาทั้งสองข้างค่ะ 4. ท่า clamshell ช่วยป้องกันอาการปวดหลังส่วนล่างอีกด้วยค่ะ วิธีทำนะคะ นอนตะแคงซ้าย โดยวางขาซ้อนกัน หัววางบนแขนซ้าย และมือขวาวางบนสะโพก งอสะโพกและเข่าเพื่อทำมุม 90 องศา ยกเข่าขวาให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยเท้ายังสัมผัสกันอยู่ ค้างขาไว้ที่ด้านบน 2-3 วินาที ทำซ้ำ3ชุด 15 ครั้ง 5. Donkey Kick วิธีทำวางตำแหน่งร่างกายด้วยมือและเข่า โดยแยกเข่าเท่าความกว้างเท่าสะโพก มือวางราบกับพื้น และสันหลังขนานกับพื้นค่ะ จากนั้นยกขาซ้ายขึ้น โดยให้เข่าขวางอและเท้าราบกับพื้น ใช้กล้ามเนื้อสะโพกดันเท้าขึ้นไปบนเพดาน ทำ 15 ครั้งเป็นจำนวน 3 เซต เพื่อนๆไปทำตามได้หุ่นเฟิร์มกระชับยังไง ถ่ายรูปมาอวดกันนะคะ